สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมกรแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังหรือจะต้องป้องกันบ้างไหม ท้ายคลิปมาดามจะให้เคล็ดลับเสริมดวงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนจะบอกชาวราศีมังกรว่าอย่างไรบ้าง ชิ้นแรกนะคะ ได้สามห้า ชิ้นที่สอง ได้เจ็ดสอง ชิ้นที่สามได้เจ็ดหนึ่ง ชิ้นที่สี่ได้ห้าห้า ชิ้นที่ห้าได้สี่เจ็ด สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เขาบอกว่าช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ชาวราศีมังกรก็ให้ระวังเกี่ยวกับคนเพศเดียวกันที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ให้ระวังการมีอีโก้สูงของตัวเราหน่อยคำพูดคำจาบางทีเราอาจจะมีความเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป จนทำให้เราอาจจะพูดจาแลดูแข็งกระด้างเกินไป ไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบจนคนอยู่รอบๆตัวคุณรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นช่วงของของการที่เรียกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีความเครียดนะคะ เป็นช่วงของการมีความเครียดเครียดทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความรักหรือแม้กระทั่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ดังนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยเวลามีอะไรควรที่จะต้องถาม อะไรที่ไม่เข้าใจหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้น คุณควรจะต้องถาม คุณควรจะต้องเคลียร์ อย่าเก็บสะสมไว้นะ เพราะมันจะกลายเป็นว่าเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการงานของชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรก่อน เขาบอกว่าการงานเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรเอง คุณเป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าราศีนี้นะคะ เป็นผู้ชายถือว่าโชคดีหน่อย จะมีผู้หญิงคอยอุปถัมภ์ มีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเหนื่อยมากหน่อย เพราะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมาก ทำอะไรแล้วมีความรู้สึกฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ดีกว่าคนอื่น จึงไม่ค่อยไว้วางใจคนอื่นที่จะให้ทำแทน ดังนั้นจึงต้องเหนื่อยด้วยตัวเองนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรเนาะ เขาเลยบอกว่างานจึงเหนื่อยมาก แต่ทีนี้ถึงแม้ว่าจะมีศัตรู ที่เป็นเพศเดียวกัน หรืออาจที่จะมีความรู้สึกว่าคนเพศเดียวกันไม่ค่อยเข้าใจเรา แต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงของที่ว่าสำหรับ ผู้หญิงนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามในช่วงของเดือนนี้ นารีอุปถัมภ์ ส่วนผู้หญิงเองเนี่ยจะบอกว่าอ้าวไหนผู้หญิง มีศัตรูเป็นเพศเดียวกัน เขาบอกว่าให้อยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ ที่มี power เหนือเรา มีศักยภาพที่เหนือเรานะคะ หรือคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือเด็กกว่าเราก็ได้แต่ว่ามี power ในการทำงานที่เหนือเรา หรืออาจจะเป็นหัวหน้างานเรา เจ้านายเรา เขาก็จะส่งเสริมสนับสนุนเราได้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าเขาคิดว่าเราคือพวกเดียวกับเขานะ เขาถึงจะช่วย แต่ถ้าเขาไม่ได้คิดว่าเราคือพวกเดียวกับเขา เขาจะไม่ช่วยเรานะคะ เพราะฉะนั้นงานของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จึงเหนื่อยหนักหน่อย แต่ว่าก็เป็นการที่เรียกว่าคุณเอาอยู่ ถึงจะเหนื่อยแต่คุณเอาอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความสามารถของตัวคุณ <coughs> ส่วนเรื่องการเงิน การเงินก็บอกว่ารับซ้ายจ่ายขวาเลยนะ ชาวราศีมังกรเก็บเงินไม่อยู่ มีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดเปลือง สิ้นเปลืองหมดไปกับการที่เรียกว่าจากยวดยานพาหนะ ใครที่มีรถเก่า ก็จะมีเรื่องซ่อมอยู่บ่อยๆนะคะ ใครที่เป็นรถมือสอง หรือใครที่มีบ้านแล้วอยู่นานแล้วนะคะ มันจะมีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น รีโนเวทบ้านใหม่ รู้สึกว่ามันเก่าเกินไปแล้ว ระวังการเป็นหนี้เป็นสิน เกินตัวนะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ หรือบางทีหามาไม่พอกับค่าใช้จ่าย หรือมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ นะคะ มันก็อาจจะหมดไปกับการเดินทางได้ด้วย ทีนี้ หมดไปกับเรื่องความรักได้ด้วยนะ สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร หมดไปกับเรื่องความรักแล้ว เพราะคุณเป็นสายเปย์ ถ้ารักใครชอบใครแล้วจะชอบเปย์จึงทำให้เก็บเงินไม่อยู่ด้วย มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักเขาบอกว่าจะพบรักกับคนคนเก่าที่เราเคยรู้จักเราเคยคุ้นเคย เหมือนกับห่างหายหายหน้าจากกันไปนาน และอาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่มาเจอกันในสายงานเดียวกัน พูดคุยกันถูกอกถูกใจจากพัฒนาจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นคนรักกันได้นะคะ มันเหมือนรู้สึกว่ามาเจอกันครั้งนี้เคมีเราตรงกันคุยกันรู้เรื่อง พูดคุยกันไปในทิศทางเดียวกัน ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันเป็นแฟนกันได้ หรือบางทีก็อาจที่สำหรับบางคนก็อาจจะกลายเป็นว่ามีแฟนยากไปเลย เพราะว่ามัวแต่บ้างาน จนไม่มีเวลาสนใจเรื่อง การหาคู่ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงเนี้ยใจร้อนด้วยกันทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งต้องเย็นนะ ถ้าคนหนึ่งร้อนแล้วคนหนึ่ง ร้อนกลับเนี่ย ถามว่าพังไหมไอ้มันถึงขั้นพังเลิกลาหย่าร้างไม่เป็นแต่มันก็จะมีปัญหา ถกเถียงกันอยู่บ่อยๆไม่มีใครยอมใครมันก็จะมีเรื่องทำให้รู้สึกว่าเครียด อยู่ใกล้กันแล้วเครียดนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพบ้างเขาบอกว่าหนึ่งให้ระวังเกี่ยวกับโรคอ้วนสองให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันสามให้ระวังเกี่ยวกับโรคผู้ใหญ่คนอายุห้าสิบอัพห้าสิบอัพนะคะก็เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจโรคที่รักษายากใครมีมีกรรมพันธุ์เป็นโรคมะเร็งบ้านมีกรรมพันธุ์เป็นโรคมะเร็งควรไปตรวจนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ <coughs> ขออภัยค่ะ ส่วนเอ่อ ระวังเกี่ยวกับเรื่องเครียดด้วยเรื่องเครียดเรื่องการนอนไม่หลับเรื่องการที่พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันเลยทำให้บางทีกลางคืนเนี่ยพอมันนอนไม่หลับเราเครียดเราฟุ้งซ่านนึกไปต่างๆนานามันจะทำให้เราอะจิตตกได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีมังกรมีเรื่องเครียดๆบ่อยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ว่าคุณมีเรื่องเครียดบ่อยจนทำให้บางทีกลางคืนคุณนอนไม่หลับ แล้วเวลาที่นึกเนี่ยมันเป็นการนึกมโนต่อยอดไปเอง บางทีเลยกลายเป็นคนที่มีนิสัยที่เหมือนเรื่องเล็กๆอ่ะคนอื่นเขาจะมองไม่ใช่ตัวเรา ว่าเราคิดว่าเราทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เราคิดว่าทุกเรื่องมันคือเรื่องใหญ่เราถึงได้ระเบิดออกมาแต่คนอื่นเขาจะมองว่าเราอะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรเพราะเพียงแค่ว่าคุณไปมโนต่อยอดเอาเองจริงๆเรื่องจริงมันอาจจะไม่ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นก็ได้นะคะมันเลยจะทำให้เสียสุขภาพจิตของตัวเราแล้วส่งผลทำให้คุณเป็นภูมิแพ้ได้ เป็นโรคนู้นโรคนี้เข้าแทรกได้จากความเครียดของคุณนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างเขาบอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรถามว่ามีเกณฑ์ของการมีโชคลาภไหมโชคลาภของคุณน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า หรือถ้าจะมีโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยคุณจะถูกโฉลกกับเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามนะคะแต่ว่า ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภมาจากเรื่องงานหรืออาจจะมาเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นว่าถูกหวยจากบ้านเลขที่ถูกหวยจากเอ่อทะเบียนรถประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะทีนี้เรามาดูว่า เคล็ดลับเสริมดวงชาวราศีมังกรเนี่ย เขาจะบอกอะไรบ้างในที่นี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับของมาดามจะรู้ว่าเคล็ดลับเสริมดวงที่มาดามให้ทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าราศีไหนก็ตาม เวลาที่ไพ่เคล็ดลับเสริมดวงขึ้นมามันจะตรงกับเหตุการณ์ที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเขาจะให้ไปเสริมดวงทางด้านนั้นลองดูนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือน เอ่อมิถุนายนนี้เขาจะให้คุณไปเสริมดวงด้านไหนบ้างอืม ให้สวดพระคาถาประจำวันพุธ สิบเจ็ด จบในวันศุกร์ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ปีนี้นะวันศุกร์ ทั้งอุบาทและก็โลกาวินาศให้สวดพระคาถาประจำวันพุธเพราะฉะนั้นวันพุธเกี่ยวกับด้านคำพูดเกี่ยวกับด้านเอกสาร เขาถึงบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเราอาจจะพูดแล้วทำให้เราเสียทรัพย์อย่างเช่นว่าเราอาจจะไปพูดหรือไปนินทาใครหรือไปพูดอะไรที่บางทีมันกลายเป็นว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าหมิ่นประมาทได้ทำให้เราเสียทรัพย์ละถูกไหมหรือเราอาจที่จะไปพูดแล้วทำให้ตัวเราเดือดร้อนเรื่องความรักก็ได้หรือบางทีเนี่ยคำพูดคำจาของเราทำให้เรามีปัญหาเรื่องความรักได้ด้วยเพราะว่าดาวศุกร์คือดาวความรักการเงินดังนั้นเขาให้สวดพระคาถาประจำวันพุธ ในวันศุกร์วันพุธปีนี้ อธิบดีเอาอธิบดีไปดับโลกาวินาศกับอุบาทซะมันจะได้ทำให้คุณพูดอะไรแล้วดูมีเสน่ห์ดูน่าฟังดูน่าเชื่อถือทำให้คุณใจเย็นขึ้นนะคะเพราะดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำแต่ปีนี้มันทั้งทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศมันเลยทำให้น้ำมันเดือดเพราะฉะนั้นไปสวดคาถาวันพุธเอาน้ำของวันพุธไปช่วยดับอีก มันก็จะทำให้คุณใจเย็นลงคุณมีเหตุผลมากขึ้นนะคะทีนี้มาดูว่า อีกหนึ่งหัวข้อ อีกหนึ่งหัวข้อให้จุดกำยานหรือฉีดน้ำปรุงหรือพรมน้ำอบ ที่หิ้งพระหรือเทพองค์ที่คุณบูชานะคะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง เก้านาฬิกาในวันอาทิตย์อาทิตย์ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีนะคะคุณไปทำซะเทพจะได้ส่งเสริมให้คุณมีเกียรติยศชื่อเสียงคุณอาจจะกำลังถูกทำลายเกียรติยศชื่อเสียงอยู่อาจจะถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือมีคนเกลียดชังคุณนะคะจากการที่คุณดีเกินหน้าก็ได้คุณขยันเกินไปคุณเก่งเกินไปคนก็หมั่นไส้ดังนั้นอาจจะจ้องทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของคุณอยู่ดังนั้นเราจุดกำยานเทพจะได้คุ้มครองปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีเราก็จะได้เกิดนะคะ อ่ะทีนี้มาดูหัวข้อที่สาม <coughs> หัวข้อที่สามเขาบอกให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ในวันจันทร์ยี่สิบเอ็ดจบอย่างที่มาดามบอกไปแล้วว่าวันศุกร์ปีนี้ทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศให้สวดวันจันทร์เพื่ออะไรวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยเสริมเสน่ห์หนึ่งเสริมเสน่ห์ เสริมเสน่ห์ด้านไหนด้านความรักด้านการเงินเห็นไหมขนาบหัวขนาบท้ายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยให้ระมัดระวังเรื่องการเงินเลยนะเรื่องความรักเลยนะเรื่องคำพูดคำจาเลยนะเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง วาสนาบารมีที่กำลังมีคนจ้องทำร้ายทำลายอยู่ ให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ ยี่สิบเอ็ด จบในวันจันทร์ ในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สวดและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อไปดับโลกาวินาศ สวดพระคาถาประจำวันศุกร์เพื่อไปดับโลกาวินาศไปดับอุบาทซะ และไปเสริมเสน่ห์ให้เราอ่ะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นทั้งคำพูดคำจานะ เอ่อ มันจะทำให้ดูน่าฟังรู้จักการพูดมันจะซอฟลง ทำให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วที่สำคัญวัน <coughs> ขออภัยค่ะ วันจันทร์ธาตุดิน ถึงแม้จะเป็นดิน เป็นดินปลายธาตุก็จริง เป็นดินเหลวก็จริง แต่ว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยไปดับโลกาวินาศได้ ทำให้เราเย็นลงได้นะคะ ทำให้เรามีเสน่ห์ยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เกิดราศีมังกรแล้วเกิดวันศุกร์ด้วยควรต้องทำ เพราะว่าปีนี้ทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศ มันจะมีเรื่องที่แบบว่า มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เรามาร้อนอกร้อนใจไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลา หรือเราอยู่ของเราเฉยๆ ก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยที่เราก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรใครเลย หรืออยู่ของเราเฉยๆก็มีคนเกลียดคนชัง โดยที่เราก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรเขาด้วยเช่นกัน ดังนั้นน่ะ สวดพระคาถาเนี่ย สวดไปทุกวันที่ที่เขาบอกอย่างเช่นว่าให้ทำวันศุกร์นะ เอ่อ สวดพระคาถาประจำวันพุธในวันศุกร์นะคะ สิบเจ็ด จบ เราก็สวดทุกศุกร์ไปเลย สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ทุกวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด จบ เราก็สวดทุกวันจันทร์ไปเลย เพื่อเสริมเสน่ห์ตัวเรา ฉีดน้ำปรุงนะคะ พรมน้ำอบ ฉีดน้ำปรุงที่หิ้งพระที่เทพเนี่ย ทุกวันอาทิตย์เราก็ทำไป ยิ่งหอมเทพยิ่งชอบ จะได้มาอยู่มาช่วยคุ้มครอง มาช่วยคอยปกปักรักษาเราให้เราอ่ะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นน่ะทำไปซะไม่เสียหาย จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับใครสนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปที่ Facebook มาดามนะคะ มาดามณัชคนอ่านดวง หรือไปที่ ไลน์ของมาดาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เช็คดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ